รักกับเพลงที่มีชื่อว่า
สอยดาวสาวเดือนครับว่าแต่สอยดาวสาวเดือนเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงครับน้อง
โอ้โห
ให้ริวเป็นคนอธิบาย
ผมขอ
ให้ริวอธิบาย
นึกเนื้อเพลงแป๊บหนึ่ง สอยดาวเช้าเดียวในหัวใจ
ในหัว
อ๋อ
ริวยังนึกอยู่เลยว่าคืออะไร
เฮ้ยจริงๆเหมือนของรุ่นลูกครับผมจะเป็นความรักที่แบบว่าอย่างพี่บุญเหลือกับตัวไอ้หล่อเนี่ยคือแบบว่ากำลังจะจีบสอยดาวกับ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่พวกคุณน่ะอยู่ในช่วงกำลังจีบกันถูกไหม
กำลัง in love กันครับใช่ครับผม
love กันเลย
ก็คือชื่อตัวละครนั้น
คู่เขาเนี่ยแหละ
อย่าเฉลยสิ
เอ้าเหมือนเขาจะรู้กันอยู่แล้วเลยหรือเปล่า
อะไรก็เกิดขึ้นได้อะละครเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
แต่เราไม่รู้ว่าตอนจบเขาจะได้รักกันหรือเปล่า
ส่วนสาวเดือนก็คือ
สาวเดือนก็คือน้ำฟ้าค่ะจริงๆเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ร้องคือรับพีต้องการจะสื่อให้กับสอยดาวแล้วสาวเดือนต้องการจะร้องเพลงนี้ให้พี่บุญเหลือเหมือนแบบ สองคนสอง
พี่ฝนครับพี่ฝนผมว่าเราอย่า spoil ไปมากกว่านี้ดีกว่านะเพราะว่าตอนนี้แบบแทบจะจบทั้งเรื่องแล้วอะ
ไม่ใช่อันนี้สามารถบอกได้ไปถามพี่กูเลย
ผมว่าเราเชิญผู้กำกับนะครับผู้จัดแล้วก็นักแสดงรุ่นใหญ่เนี่ยขึ้นมาพูดแบบเจาะลึกดีกว่าดีไหม
ได้ครับ
ดีนะเพราะว่าน้ำฟ้าจะเล่าเกือบจบเรื่องแล้วแต่ว่า
ดีเนาะ ใช่เกือบปล่อยหมดแล้วเนี่ยผมก็ปล่อยผมก็รอฟังฟ้าเนี่ยเมื่อกี้
แต่อย่างที่บอกว่าละครอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะก็ต้องติดตามกันว่าเอ๊ะใครจะคู่ใครจะมีอะไร
ใช่ครับผม
หักมุมหรือเปล่า
มุมหรือเปล่าต้องไปติดตามชมใน
ใช่
จะมีการสลับคู่ยังไงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวต้องให้รุ่นใหญ่เขาขึ้นมาเล่าให้ฟังใช่
ละคร ใช่ถ้างั้นเนี่ยนักแสดงรุ่นเล็กตัวเล็กๆแบบผมแบบริวแล้วก็น้ำฟ้าเนี่ยต้องขอตัวไปพักก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับผม
ค่ะขอบคุณเฟิร์สด้วยนะคะขอบคุณริวขอบคุณน้องฟ้าด้วยนะคะเก่งมากๆนะคะขอเสียงปรบมือให้กับเฟิร์สแล้วก็น้ำฟ้าแล้วก็ริวด้วย
ขอบคุณมากครับ มากครับ
สวัสดีผู้กำกับสวัสดีตาแก้วตระกูล
นี่กองนี้เขาคึกคักเขาสนุกสนานกันแบบนี้ตลอดเวลาเลยไหมคะพี่แก้วพี่กู๊ด
ถ้ามีเสียงปืนเสียงระเบิดก็สนุก
จะยิ่งคึกคักเป็นพิเศษเลยใช่ไหมคะ
มากเลยค่ะ
เรียกว่าสนุกหรือจับปูใส่กระด้งก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าลำพังนักแสดงรุ่นเล็กเนี่ยเขาก็ ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
รุ่นเล็กทางนี้รุ่นเล็กทางนี้
รุ่ นเล็กนะคะอะไรเล็กคะ
ฮะ
นิ้ว
พี่ผมให้พี่ตอบก่อนเลย
เนี่ยเป็นความสนุกเวลาอยู่ในกองของนักแสดงเวลาอยู่ด้วยกันนะคะอ่ะก่อนจะไปเรื่องของการอยู่ในกองเบื้องหลังถามพี่แก้วพี่กู๊ดก่อนว่าทำไมถึงได้หยิบเรื่องเลือดเจ้าพระยามาทำคะ
ค่ะพี่กู๊ด
จริงๆมีความในใจกับเรื่องนี้มากนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นเรื่องตำนานรักที่เกิดขึ้นกับบุคคลกลุ่มหนึ่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็
เป็นเรื่องจริงเหรอคะ
ครับ
เขาว่ามีตำนานจริงๆค่ะ
ครับ
อ๋อ
คือแม่ศรีนวลสมิงแล้วก็เลอสังนะคะ
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยมันก็ยังเท้าความจริงๆไม่ได้ยังคือแต่ว่าเป็นตำนาน
อ๋อ
ว่าเหมือนจะมีความจริงอยู่
ค่ะซึ่งก็คือเกิดขึ้นใน ลุ่มน้ำเจ้าพระยานี่แหละเป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานที่เกิดในบริเวณแห่งนี้
ใช่ค่ะก็ คือลานเทเนี่ยเป็นชุมชนหนึ่งอยู่ในจังหวัดอยุธยาในตำบล
ค่ะ
อะไรนะ
อยู่บางไทรบางไทรอยุธยาครับ
มหาราช บางไทรใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทุกอย่างเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นที่ลานเท ใช่
แล้วคือพอพี่กู๊ดเขามีความฝังใจแล้วก็พี่แก้วก็บอกอ้าวฝังใจงั้นเรามาทำกันเลยอย่างนี้เหรอคะ
ฝังใจก็คือเขามาบอกพี่ก่อนว่าอยากทำเรื่องนี้แก้วพี่ก็บอก คือจริงๆอ่ะมันเคยมีละครเรื่องนี้มาแล้วนะคะ
ค่ะ
ในยุคหนึ่งแล้วก็ พอโอเคตัดสินใจที่จะทำแต่ทีนี้เนี่ย พอทางผู้ใหญ่อนุมัติปุ๊บเนี่ย ความยากก็คือเราจะต้องทำให้ พัฒนาเรื่องมากกว่าเดิม
ค่ะ
และตัวละครที่จะต้องมีมิติมากขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
ใช่ค่ะเราเลยต้องเพิ่มมิติและเพิ่มเหตุการณ์เรื่องราวให้กับเลือดเจ้าพระยาในเวอร์ชันนี้มากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าคนที่เคยดูอันนี้ก็คือไปหาข้อมูลมาคนที่เคยดูก็จะพูดว่าอ้าวในเวอร์ชันนี้เพิ่มในเรื่องของไสยศาสตร์เข้ามาด้วย
ต้องค่ะโดยเขาค่ะ
ใช่ไหมคะนี่คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมา
เขาเป็นคนที่จะเพิ่มขึ้นมาค่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะให้พี่กู๊ดได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์ต่างๆที่ได้เพิ่มขึ้นมาแล้วเห็นว่าจริงจังมากๆคุยกับนักแสดงทางด้านนู้นก่อนที่นักแสดงจะคุยกันเองนะคะแต่ละคนรับบทเป็นใครบ้างแล้วก็มี character ยังไงเริ่มที่เด่นคุณก่อนเลยค่ะ
ผมรับบทเป็นสมิงครับตัวละครสมิงก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างซื่อตรงแล้วก็เป็นคนมุทะลุรุนแรง เป็นคนยอมตายได้เพื่อความถูกต้องครับ
เราเห็นในตัวอย่างที่ออกมาก็คือโอ้โหแบบหลายคนบอกเด่นคุณเท่มากกับบุคลิกแบบสุขุมแล้วดูแบบจริงจัง
อ่า
ยังไง
อ๋อ
การแสดงทั้งหมด
ก็ character ส่วนใหญ่ก็อยู่ในกองอย่างเงี้ยที่อย่างที่พี่ฝนบอกว่าเหมือนจับปูใส่กระด้งเชื่อไหมว่าทุกคนเวลาอยู่ในกองไม่แทบจะเล่นกันน้อยมากเลยนะเวลาไม่อยู่หน้าเซต
เล่นกันน้อยมากคือยังไงคะ
เวลาอยู่หน้าเซตใช่จะไม่ได้แบบดื้ออะไรเลยเพราะว่าซีนแต่ละซีนค่อนข้างยากและพี่กูลเนี่ยจะค่อนข้างแบบละเมียดละไมมากเพื่อให้ผลงานมันออกมาดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ นี่ตบมือให้เด่นคุณหน่อยค่ะพูดดีมาก เด่นคุณกับบทสมิงนะคะบูมค่ะรับบทเป็นใคร character ยังไงคะ
ค่ะ ก็เป็นสีนวลนะคะ สีนวลก็เป็นผู้หญิงที่อ่อนโยน
อ่อนโยน
ในบางมุม แล้วก็คือจริงๆในความอ่อนโยนนั้นนะเขาก็จะมีความแบบว่าเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งกล้าหาญนะคะ แล้วก็เหมือนกับไม่เคยแบบย่อท้อกับ
ค่ะ
สิ่งใด ๆ เลยที่มันจะแบบว่าเกิดขึ้นในชีวิตเขาอะค่ะ
ดิฉันไม่เชื่อคุณหรอกว่าคุณเป็นคนอ่อนโยนเพราะว่าดิฉันเห็นเบื้องหลังเมื่อกี้ยิงปืนลูกซองมือเดียว ผู้หญิงยิงปืนลูกซองคือผู้ชายว่ายิงมันก็ต้องมีแรงถีบอะไรเยอะแล้วผู้หญิงยิงปืนลูกซองมือเดียว
ค่ะ ไม่
เอาอะไรมาอ่อนโยน
คือจริงๆอ่ะเราอ่ะก็ทำไม่ได้หรอกค่ะ คือตอนแรกที่เราจับปืนเนี่ยปืนมันหนักมัน5-6 โล คือมันหนักมาก แล้วมันก็มีแบบแรง
แรงถีบ
แต่ผู้กำกับเนี่ยก็คือพี่กู๊ดแล้วก็พี่โหน่งผู้กำกับแอคชั่นอีกคนนึงเขาก็จะให้เราแบบว่าเราเก่งมาก เพราะเราอ่ะสืบทอดมาจากพ่อที่เป็นกำนัน
นี
พ่อ่เราก็คือเก่งทั้งกระบี่กระบอง เก่งทั้งการต่อสู้
เอาสิ
แล้วก็ด้วยความลูกสาวกำนันอ่ะ
ค่ะ
แต่ลูกสาวกำนันสมัยนั้นน่ะ คือถ้าจะมายิงหนังกระติกมันแบบไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
เขาจะมีแบบต้องตีลังกาแล้วลุกขึ้นมาแล้วนั่งแล้วยิงปั้งอย่างเท่อย่างเงี้ยเราก็ช่วงนั้นเราก็จะฟิตมากเราก็จะพยายามออกกำลังกายแบบบ่อยๆเพราะว่าเรายกปืนไม่ไหว
เออ
แต่พ่วงกับอยากให้เรายกไหวเราก็ต้องแบบนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ปืนเขาหนักมากเลยนะ
หนักมากค่ะ
โอ้ เรื่องหน้าต้องมีบูมแล้วล่ะค่ะพี่แก้วพี่กู๊ดนี่ขายแล้วนะขายแล้วนะ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะต่อไปค่ะป๊อปค่ะ
ครับผมก็รับบทเลอสันครับก็เป็น คนที่สุขุมนุ่มลึกเป็นคนเถนตรงแล้วก็ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ไม่เชื่อเรื่องเวทมนต์คาถา
ค่ะ
ครับผม ไม่ใช่ไสยศาสตร์
ก็เรื่องเดียวกันไหมเรื่องเดียวกันไสยศาสตร์กับเวทมนต์ต่างๆ
ครับอะไรประมาณนั้นส่วนคือทางเนี้ยเขาจะมีความเชื่อเขามี
มีวิชาคาถาอาคม
ชาติ เพราะทางเนี้ยเราเป็นตำรวจเราจะเชื่ออย่างเดียวคือเรื่องตามความถูกต้องกฎหมาย
วิทยาศาสตร์
อะไรอย่างนั้นฮะประมาณนั้น
สุขุมสุขุมนะ อ่ะพี่ตั๊กล่ะคะถ้าทางนี้คือสุดโต่งทางด้านวิทยาศาสตร์ทางนู้นก็คือสุดโต่งไปในด้านไสยศาสตร์ใช่ไหมคะ
ยอดมาก
จำอะไรไม่ได้เลย
คุณพี่ตั๊กอย่าช็อต feel ค่ะ
โอ้โหมันถ่ายกี่ปีนะ4 ปี
เพียงแค่3 ปีเท่านั้นค่ะ
เอาเพียงแค่3 ปีนะครับ
ตั้งแต่ก่อนโควิด
ถ่ายนานนะครับคือต้องบอกว่าคือวันๆเราไม่ได้คุยกันเท่าไหร่ถ้าอยู่ข้างหน้าเซตเพราะนั้น มันบู๊อย่างเดียว
ดิฉันเคยเข้ากองตอนพี่ตั๊กบู ไม่ได้พักค่ะ
เป็นเรื่องที่ผม บอกว่าในชีวิตนะ บู๊ที่สุดแล้วเรื่องนี้
เฮ้ยพี่ตั๊กนภัสกรบอกว่าเลือดเจ้าพระยาเป็นละครที่บูที่สุดในชีวิต
เอางี้ครับฉากเดียวอะถ่ายกัน3 วันไม่เสร็จ
ละเมียด
เมียดเอางี้ถ้าคุณอ่านบทเป็นถ้าคุณเคยเห็นสคริปต์ของใครก็แล้วแต่ผมท้าอะไรประเทศนี้ไม่มีใครเห็นสคริปต์ของน้องตะกูตะแก้ว ที่ฉากเดียวนะ
ตะกูตะแก้วด้วยนะ
ตะกูตะแก้วทีมเนี่ย ต้องบอกว่าสมมติยกตัวเลขสมมติฉากหนึ่งฉากสักตัวเลขตัวเดียว แต่ว่าในฉากนั้นจะแบ่งเป็น A B C D E F G H I J K L M N เฮ้ย
ใช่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 
ใช่ป่ะ
คือฉากให้ดูแบบว่าเหมือนให้ตายใจ
แล้วโอ้ฉากมันนิดเดียวนิดเดียว
ใช่ค่ะ สั้นๆแต่ว่าจะมี dot dot
A B C
ย่อหน้าย่อหน้า
โอ้โหมันไล่มาอย่างนี้นะครับ
ย่อหน้า
A B C D E F G H I J K L M N ผมจำได้มาถึง N นะ
เดี๋ยวเราจะให้พี่กูได้ทำการแก้ตัวในประเด็นนี้นะคะยังไงต่อคะพี่ตั๊ก
อ้าวนั่นแหละครับจะบอกว่ามันก็เลยเบลอๆหน่อยเพราะว่ายุ่งอยู่กับบูนี่แหละลืมแล้วกูเป็นใครวะอ๋อ
เสือเสือเสือ
มัน เสือใช่ไหมฮะว่าคือบอกว่าเป็นในบทคือเสือมเหสักครับก็คือเป็น
เสือมเหสัก
ครับเสือมเหสักก็เป็นคนดีคนหนึ่งที่
ใช่เหรอคะ ใช่เหรอคะ
เอ้าคุณว่าในโลกนี้มีใครกูจะอีกเร็วบ้าง
เน่ เอาสิ โอ้เลือดสาดกันเป็นแถวเลยเนี่ยคมคม
ครับ อ้าวเพราะนั้น
คมเลือดสาด
เสือไอเสือมันก็คิดว่ากูเป็นคนดีไหมล่ะ
อ๋อ แล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับวิชาอาคมคาถาต่าง
นะจริงๆเขามีคู่หูกันได้กันหมายถึงว่าได้เรียนวิชาด้วยกัน
ๆฮะ ค่ะนั่นก็คือ
อีกคนหนึ่ง ไอเสือเฮี้ยน
ฮะ
ไอเสือเฮี้ยน
ตอกพี่ตอก
เฮียนเอา
ไอเฮี้ยนน่ะ
อยู่ไหนอะครับ
ไอเฮี้ยน
ชื่อไม่ใช่ที่ฮะนี่คือชื่อเรียกยากมากเลยค่ะแล้วก็
อยากเจอจังเลย
ใช่
ต้องมีสมาธิดีๆมากในการเรียกชื่อของเขา
ใช่ในการออกเสียงจะยากหน่อยนึง
ใช่ค่ะ
แต่เราก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเพื่อนสนิทกันแล้วที่เป็นคู่ปรับกันแต่ที่แน่ๆคือเรื่องนี้บู๊กับเยอะ
เหรอคะ ไปทางพ่อกำนันเลยค่ะพี่จิ๊บค่ะ
ครับเรื่องนี้ก็รับบทกำนันธงนะครับ
ค่ะ
กำนันธงนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นอยู่ในตั้งแต่รุ่นพ่อซึ่งมันสืบทอดผูกพันความรักความแค้นกันมาเป็นคู่ปรับกันมากับเสือมเหศักดิ์นะครับนี่เขาสาย dark เลยของเราเนี่ยจะเป็นนักเลงเก่าแบบพวกสายขาว แล้วก็จะเป็นเพื่อนสนิทกับเสือเฮี้ยนก็คือ พี่ต๊อกของเรานั่นเอง
เสืออะไรนะคะ
เฮี้ยน
เสือเฮียนค่ะ
ดีนะออกเสียง
<laughs> เสือเฮี้ยนนะครับก็แล้วก็จะสืบทอดความเข้มแข็ง เด็ดเดี่ยวมาถึงรุ่นลูกสาวเพราะว่าเราเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็มาจนถึงศรีนวล
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นว่าที่พ่อตาของเนี่ยแหละทั้งสมิงกับเลอสันเนี่ยแหละแย่งกันไปแย่งกันมา แต่จะบอกว่า เรื่องนี้เนี่ยนะครับผมเมื่อกี้เมื่อสักครู่เนี่ยฟังพี่ตั๊กเล่าเรื่องการถ่ายทำผมก็อยากจะเสริมสักนิดหนึ่ง ถึงความพิถีพิถันแล้วก็ความ ละเอียดและความที่ไม่ยอมให้ปล่อยผ่านนะของท่านผู้กำกับเราเนี่ยนะรวมทั้งตาแก้วจากวุฒิทีมเนี่ยนะ ฉากหนึ่ง เราไปถ่ายกันนอกกรุงเทพผมจำ location แม่นไม่ได้แต่ว่า ฉากเนี้ยโอ้โหมัน วางเอาไว้ยาวมากมีระเบิดตรงนั้นมียิงตรงนี้มีกล้องปุ๊บปุ๊บแพนไปทั้งฉากเนี่ยมันมีแบบเหมือนกับหลาย scene ย่อยติดต่อกันทุกคนก็เกรงมาก ซ้อมกันแล้วซ้อมกันอีก
ค่ะ
กลัวว่าจะหลุดกลัวต่างคนต่างกลัวว่าเดี๋ยวจะมาหลุดที่ฉันแล้วฉันจะซวย
ใช่ เดี๋ยวจะมาโป๊ะที่เรา
นะฮะ จังหวะต้องได้ระเบิดตุ้มนั้นคนนี้กระโดดลงข้ามสะพานม้วนหน้าหลบกล้องลับๆพี่โหน่งก็เป็นคนคอยดูปรากฏว่า พอเริ่ม action นะฮะก็มียิงปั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 งตุ้ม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 ทุกคนแบบทำตามคิวตัวเองได้เป๊ะสุดยอดและทั้งซีนนี่มันยาวหลายนาที
ค่ะ
นะครับทุกคนก็ลุ้นเดี๋ยวเมื่อไหร่พอจบ ตุ้มสุดท้ายเนี่ยจะได้ยินผู้กำกับสั่ง cut แล้วทุกคนจะได้เฮ้
เย้
ผ่านแล้วนะทุกคนตามคิวเป๊ะหมด พอสุด cut ปั๊บทุกคนโอ้พอแล้วพวกเลือดเลอะเลือดอาบเต็มไปหมด
เตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมเข้ามุมตัวเอง
เต็มไปหมดแล้วเตรียมนึกว่าเปลี่ยนฉากแล้วปรากฏสักพักพอ cut ปั๊บนิ่งไปหน่อยสักพักมีเสียงมาจากมอนิเตอร์ข้างหน้า
ว่า
ทุกคน เยี่ยมมากเลยครับ แต่ บึ้มบั้มบึ้มบั้มมากกว่านี้หน่อยขออีกเที่ยว
ขออีกเที่ยวหนึ่งซึ่งในความรู้สึกของพี่จิ๊บรู้สึกว่าเสียงที่มันดังตอนนั้นมันระดับไหนคะ
โอ้โหตอนนั้นนี่ถึงขั้นเนี่ยผมนอนหมอบอยู่ข้างกอหญ้าใช่ไหมฮะพอกะว่าพอจะ action ปั๊บเนี่ยเราควักดินข้างๆกอหญ้าขึ้นมายัดหู
อุดหู
เตรียมอุดหูแล้ว
อันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงยัดข้างเลยบอกว่ากะว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยทีเดียวผ่าน
เออ
ปรากฏว่าบึ้มบั้มเบาไป
เอาไป
ขออีกหนึ่ง
ขออีกทีหนึ่ง
นี่แหละครับความละเอียดของพี่กูลและพี่แก้วของเราเนี่ยทบ
โอ้ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เลยนะฮะ
อันนี้ขออนุญาตเสริม
ได้ค่ะ
จะมีฉากหนึ่งที่ผมวิ่งหนีเขายิงปืนรัวๆมาใส่ ก็ปุ๊บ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 ผมก็ เดินไปหาพี่ทำเอฟเฟกต์พี่ผมชอบเอฟเฟกต์ทีมพี่มากเลยอะ
เพราะ
เสียงมันไม่ลั่นมันไม่แบบมันไม่กระชากใส่หู
อ๋อ อ๋ออ๋อ
วันถัดมาพี่กู๊ดเปลี่ยนทีมเลย
เฮ้ย คุณเนี่ยไปสร้างงาน
และพี่กู๊ดก็จะให้พี่สอนคนที่ทำเอฟเฟกต์ถูกคู่ใจเขาอะ
ค่ะ
ทำเอฟเฟกต์ให้มาแก้หมดเลยคือเอฟเฟกต์แม้แต่ทั้งปืนลูกกระสุนเล็กๆอะไรก็ต้องดั
ต้องดัง
งแต่ต้องยอมรับว่าพี่สอนนะครับพี่สอนคือคนทำเอฟเฟกต์ของอาหลอง
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ถ่ายละครมาคนเจอคนทำเอฟเฟกต์อันนี้เดี๋ยวคนอื่นจะโกรธหรือเปล่าไม่รู้แต่พูดจากใจนะจากส่วนตัวนะ
นี่
พี่สอนเก่งที่สุด
เฮ้
พี่สอน
ย
มีเรื่องการบู๊เหรอคะ
ใช่ใช่
โห อย่าให้พูดเลยค่ะเดี๋ยวจะไม่ได้ดูละครเพราะว่าบูมผ่านกับจริงๆแล้วบูมผ่านกับ พี่ตะกูตะแก้วเนี่ยนะคะ
ต่อไปไม่มีใครเรียกอาหลองจูเนียร์แล้วนะคะต่อไปเขาจะเรียกอ๋อค่ายนั่นน่ะค่ายตะคุตะแก้วอ่ะแล้วเราก็จะรู้อ๋ออาหลอง
ไม่ เป็นนามปากกาในการเขียน
อาหลองจูเนียร์ อ่า
บทคือตะกูตะแก้วก็จะเขียนบทมาเราก็จะเห็นแล้วว่าโอ้โหพอเห็นบางครั้งอ่ะเราอ่านบทปุ๊บเราแบบท้อเลยเราแบบ
เฮ้ย
กี่วันเนี่ยคือพอเห็นซีนปุ๊บนักแสดงมาเช้ามาดูกันถ่ายซีนนี้กี่วันอะ คือมันจะไม่ได้ชั่วโมง
นับกันเป็นวันเลยเหรอคะ
นับกันเป็นวันค่ะแต่ละซีนอะคือมันนับกันเป็นแบบวันๆอะแล้วก็ทีไรยมทุกที ไม่แต่ว่าคือจริงๆไม่ใช่แค่เอฟเฟกต์ค่ะคืออันเนี้ยบูมต้องแบบว่ายกย่องคือทีม เรียกได้ว่าเป็นทีมแบบแอคชั่นฮอลลีวูดเลยก็ว่าได้พี่โหน่งเขาพูดกับอีก
เนาะ
ครับ
คนนึงคือพี่โหน่งแล้วก็ทีมของพี่โหน่งนะคะ
โอ้
ตบมือให้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็รวมกับพี่กูด้วย
ครับ แล้วก็ทีม stunt เราก็ทำงานกับฮอลลีวูด
โอ
ใช่ค่ะ
้
คือทีมเนี้ยผมอยากจะบอกว่าเรื่องเนี้ยจากเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดแล้วก็มาบูเนี้ยคือพี่โหน่งและทีมของเขาเนี่ยจะช่วยดีไซน์ว่า character ของสมิงเนี่ยควรจะบูแบบไหน
อ่า
สีนวลควรจะบูแบบ
ลายไหน
ใช่ค่ะแล้วก็คุณเลอสันเองด้วย character ที่เขาเป็นตำรวจเขาจะบูแบบไหนแล้วสีนวลกับเลอสันมาเจอกันบูด้วยกันก็จะเป็นลายไหนอีก
ครับ
เออ
คือเขาจะ
ดีไซน์งานดีไซน์นะ
ใช่ค่ะแล้วมันก็ทำให้เราเห็นถึงความสวยงามคือมันไม่ใช่ศิลปะการต่อสู้ธรรมดามันคือการ
ค่ะ
ปล่อยออกไปแล้วก็การรับ action ด้วย
ค่ะเออ
แล้วเราคือจะต้องมีจังหวะที่ ที่มันสมบูรณ์แบบอะค่ะซึ่งระหว่างที่เราถ่ายทำเราแค่ซ้อมแต่ในช่วงเวลาก่อนหน้านั้นน่ะ
ค่ะ
พี่ๆทีมงานทั้งหมดคือเขาไป work กันเขาซ้อมกันเฮ้ยควรจะอย่างนี้ไหมคนนี้ควรจะต่อยอย่างนี้ไหมแล้วทุกคนเขามีอาวุธอะค่ะคือแล้วอาวุธจะยังไงจะถือยังไงจะยังไงต่อถืออาวุธแล้วบูไปจะสวยยังไง
ลักษณะการจับอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะคือก็อันเนี้ยอยากให้ทุกคนได้ติดตามความสวยงาม
ใช่ครับ ครับคือพูดเลยว่าแบบเอาจากพวกเรานะฮะไม่ได้นับพี่ตันเก่ง
ของแอคชั่น
เอาดูเอา
ครับพวกเราเนี่ยไม่
ไม่อยู่ไม่ใช่พวกเดียว
ไม่นับในกลุ่มเลยนะ
ผมจะบอก
กันลงไม่ใช่พวกเดียวกัน
ไม่ใช่คือจะบอกว่าพวกเราไม่เก่งจนแบบจนได้ครับพี่โหน่งเอาจนได้ก่อนถ่ายเขาจะหา
เออ
reference มาให้ดูละแล้วก็บวกกับความ
ค่ะอ๋อ
คิดสร้างสรรค์ของเขาเอามาให้ดูละเราก็ดูกันโอ้พี่
ใช่
ขนาดนี้เลยเหรอพี่
ได้เหรอ
โอ้พี่
ได้จริงเหรอพี่
ได้จริงเหรอพี่มานี่มาเดี๋ยวพี่ทำให้ดู
ใช่ ใช่
มาเพราะเขาเป็น stunt เก่าเขาก็ทำแบบโป๊ะป้าโป๊ะป้าพี่ ผมทำไม่ได้
ไม่
ไม่แต่เขาเคี่ยวเข็นเอาจนพวกเราทำได้
เออ
ใช่
จนสวยจนออกมาแบบที่ทุกคนได้เห็นกันครับ
คือวัน
แล้วก็เนี่ยคนนี้ด้วยคนนี้ก็อาจารย์
พี่โหน่งกับพี่อะไรนะ
นี่ก็
ที่เอฟเฟกต์อะ
พี่สอน
สอน
อยากเห็นหน้าเลยค่ะพี่โหน่งกับพี่สอนเนี่ยอยากเห็นไหมคะ
เอา
อยากเห็นพี่โหน่งกับพี่สอนไหมคะ
วัน
พ่อมาไหมอ่ะ
นี้น้อยโหน่งไม่มาเมียน้อยโหน่งมาอยู่
อ๋
พี่
ฮะ
อเมียคุณโหน่งมานะคะ
ภรรยามา
เอาเหรอพี่โหน่งมา
เขาบู๊เก่งไหมคะเมียพี่โหน่ง
บูเก่งอันนี้พี่โหน่งกลัวด้วย
อ๋อ
เก่งแค่ไหนแต่ก็แพ้คนนี้
เรียกว่าเกรงใจอ่ะเรียกว่า
อ๋อเกรงใจเกรงใจ
ใจ
พี่โหน่งทำไมมาชุดนั้นน่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเหรอ
ไม่เราคือจะบอกว่าคือนอกจากแบบสวยบูแล้วนะคืออยากจะบอกเลยว่า วันที่เราแบบ บูอ่ะเราอยากจะนอนนะคะเราอยากจะพักแต่พี่โหน่งไม่เคยให้เราพักเลยลุกขึ้นมาซ้อม ลุกขึ้นมาซ้อม
อืม
ใช่
มาซ้อม
ใช่แล้ว
เฮ้ยเขาจะมีท่าหนึ่งเขาเฮ้ยมาเหอะหน้าเฮ้ยมาเหอะหน้า
พอลูกไหนไม่อยากจะบอกลูกไหนไม่แรงนะพอปุ๊บเข้าไป
อ๋อ
มันยังไม่แรง
มันดูเหมือนไม่โดนอะเอาใหม่เอาใหม่
เสียงมันไม่ดัง แบบนั้นใช่ไหมคะ
โอ้แต่แบบมันมากนะฮะแต่ว่าทุกครั้งที่เราถ่าย
ใช่
action กันแต่เราก็รู้จักระวังรู้จัก save ให้กันและกัน
แต่คือ safety ก็คือดูแลอย่างดีอยู่แล้วสำหร
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ับคือในเมื่อเขามีความมีเป็นมืออาชีพในการทำฉากบู๊ต่างๆในการ safety ก็เป็นมืออาชีพด้วยเช่นกัน
ครับผม
แล้วก็เป็นที่มาของคำว่าศิลปะการต่อสู้เพราะมันเป็นศิลปะจริงๆเนาะความสวยงามต่างๆมันก็ต้องมีสอดแทรกอยู่ในนั้นเนาะ
ครับ
โอ้เรียกว่าเป็นเบื้องหลังที่เราฟังแล้วก็แบบวู้วู้เนาะมีรายละเอียดมากๆจริงๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพเหล่านั้นในละครนะคะอ่ะย้อนกลับมาทางพี่กู๊ดดีกว่าค่ะพี่กู๊ดคือนั่งแล้วคือเท้าอย่างนี้นะคะเท้าแบบเนี่ย
ลงไปเจอแน่
กระดิกแล้วอะกระดิกไม่เหมือนแบบอยากจะพูดอะอยากจะแก้ตัวหรืออยากจะอะไรสักอย่างหนึ่งให้เราได้แบบทำการแบบแก้ต่างหน่อยว่าทั้งหมดที่เราทำไปมันคือยังไงคะ พูด
เรื่องอะไรก่อนดี
เรื่องความละเมียดเรื่องความละเมียด
เยอะ คนเยอะ
เดี๋ยวเริ่มจากระเบิดหลายทีไม่เห็นบอกกันเลยนะ
เฮ้ยไม่ใช่
อ้าวนี่คือคนคุมงบไม่รู้เหรอคะ
ไม่ค่ะเพราะว่าเรามีหน้าที่เขียนบทไงเราก็จะ เรื่องนี้จะไม่ค่อยได้ไปกองว่าก็ต้องเร่งเขียนบทอยู่ตลอดเวลาในขณะเดียวกันหน้ากองเขาก็เมามันโดยที่เขาไม่บอกเราเลย
ค่ะ อ๋อใช่ต้อง
เรียกพี่พระอาจารย์แล้วเพราะว่า
ก็
พอเรื่องเกี่ยวกับน้ำก็จะเป็นพญานาค
คาถาอาคม ใช่แล้วก็คาถาอาคมต่างๆแล้วก็องค์ช้างเอราวัณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะมีหลายหลายองค์มากก็เวลาเขียนเนี่ย
ค่ะ
เอาจริงต้องจุดธูปตลอดค่ะ
มีเรื่องอะไรที่แบบเกิดขึ้นโดยแบบเอ๊ะ
มีคือฝันอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นความเชื่อนะคะอันนี้ก็ต้อง
ค่ะ อันนี้ตอนนี้ขึ้นอยู่นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลตอนนี้ขึ้นแล้วนะคะ
พิจารณา ค่ะ ในการใช่
ค่ะเชิญค่ะ
ก็เนี่ยค่ะก็ต้อง ไหว้ตลอดไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า
ค่ะ
เราขอ ท่านมา
ถ่ายทอด
ถ่ายทอดเพื่อความบันเทิงเพื่อให้คนเห็นความผิดชอบชั่วดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็อย่าโกรธลูกช้างเลยถ้าลูกช้างทำผิด หรืออะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กราบขอขมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเห็นว่าใช้บทสวดจริงๆ
ใช่ครับก็มีบทสวดจริงด้วยแล้วก็มีแต่งขึ้นมาด้วย
ค่ะ
ครับ
ซึ่งบทสวดเหล่านั้นคนที่ต้องสวดก็คือ
ทุกคนเลยครับ
คนค่ะ
ทุกคน
ทุกคนต้อง
จะมีบทสวดของประจำตัวใช่ไหมคะคือทุกคนเป็นสายคาถาอาคมหมดยกเว้นตัวคุณเรือสัน
ใช่
เรือสันเดี๋ยวจะมีตอน
สุดท้ายก็สวดค่ะ
อ้าว
ท้ายๆค่ะ
คุณ
เฮ้ย
จะเฉลยได้ไงอ่ะ
ขอโทษค่ะดิฉันขอโทษค่ะ
โอ้ผมอุตส่าห์เขียนบทมาตั้งนาน
ไม่ใช่
ขอโทษค่ะคุณ
สวดมนต์ก่อนนอนสวดมนต์ก่อนนอน
อ๋อโอ้ย ลืมเมื่อกี้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
delete นะคะไม่มีอะไร แสดงว่าทุกคนก็ต้องผ่านการสวดบทอะไรต่างๆเพราะอย่างที่บอกว่าคนที่เคยดูเวอร์ชันที่แล้วบอกว่าในเวอร์ชันนี้เพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของไสยศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อขึ้นมาเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
และฉะนั้นความเชื่อไสยศาสตร์การปล่อยพลังเวทต่างๆเห็นว่าน้องๆมาเวลนะคะหรือเท่ามาเวลคะ
เออนะ
วงแหวนเวทอะไรต่างๆของ
ขอเป็นน้องๆแล้วกันครับขอเป็นน้องๆแบบเด็กๆรุ่นเล็กๆเลยครับ
ต้องรอดูค่ะต้องรอดู
แต่ถ้ามีตังค์มากกว่านี้ล่ะ
ถ้ามีตังค์มากกว่านี้ก็เท่า
ก็ไปให้ได้ครับ
นี่ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องรอดูเลยก็คือเรื่องของ CG อ่ะขึ้นชื่อว่าอาหลองจูเนียร์แล้วเรื่องของแอคชั่นเราผ่านไปแล้วด้วยทั้งพี่สอนเรื่องพี่โหน่งนะเราฟังมาแล้วเราโอน ไม่ติดใจดีแน่นอนแต่ว่าในเรื่องที่เพิ่มขึ้นมาเห็นว่าถึงกับออกปากว่าเรื่องนี้ทำ CG เยอะที่สุดตั้งแต่ทำละครมาจริงเหรอคะ
ครับเยอะเยอะมากเยอะกว่าอังกอร์มากมาก
อังกอร์คุณน่ะธรรมดาเลยนะที่เขาต้องวาดเสือช่วยที่เขาต้องแบบว่า
CG ลบอะไรบ้างครับ
ลบฟันผุอะไรอย่างเงี้ย
ให้เล่าเหรอให้เอาพูดจริงเหรอ
CG ลบอะไร
เฮ้ยไม่เอาหน้าเด่น
เดี๋ยวเล่าให้เอาไหม
ไม่เขาจั่วมาขนาดนี้เราก็อนุญาต
เล่าได้ปะ
อ่ะอยาก
CG ช่วยเหลือนักแสดง
เอาแบบเดี๋ยวพูดให้
มาอ้าวดิฉันนึกว่า CG ที่พูดถึงหมายถึงแบบ CG ปล่อยพลังวงแหวนอะไรต่างๆเอาไม่ใช่เหรอคะเป็น CG ช่วยนักแสดงเหรอ
อันนั้นก็มีมากค่ะ
อันนั้นก็หนัก
รวม
แต่ว่ามีอันนึงค่ะ
อยู่ อยากรู้กันไหมคะ CG อะไรอยากรู้กันไหมคะถ้าอยากรู้ขอเสียงตบมือหน่อย
อนุญาตใช่ไหมอนุญาต
ต้องเล่าแล้วล่ะ
ไม่ก็น้องเขามีขาแมงสาบนิดหน่อยอะไรเงี้ย
มีอะไรนะคะ
ขาแมงสาบครับ
ขนจมูกค่ะ
ขาแมงสาบอ๋อ
ก็เลยมันมีการลบนิดนึงอะไรเงี้ยครับใช่
ละเอียดไงนี่เราโชว์ความละเอียดของ
ไม่ว่าแต่บางคนเขาบอกว่าลบทำไมก็สกปรกอยู่แล้วในเรื่องอะไรเงี้ยคือ
ในเรื่องหรือว่านอกเรื่องคะ
ไม่จริงๆคือเดินปกติเขาต้องเอาดินเนี่ย ผมยืนมาทาตัวผมอย่างนี้เลยนะ แทบทุกตอนเลยจะเอาดินมาใส่ขยี้ขยี้ซึ่ง
ให้ดูแบบว่าแบบมีเหงื่อใครเป็นคนที่แบบว่าต่อสู้แบบว่าหลบหนีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
แต่ว่ามันคือมันไม่ได้จริงๆเพราะว่าพอฉากรักแล้วมันโผล่มามันไม่โอเค
อ๋อมันเป็นฉากลับคุณคือเหมือนกับว่าสีนวล อย่างเงี้ย
ก็โผล่มาอย่างนี้
จะทิ่มหน้าสีนวลอย่างนี้
ซึ่งสีนวลอ่ะบอกแล้วนะว่าตัดยางตัดยาง
ก็เลยต้องช่วยใช้
เชื่อ
CG ช่วยอะเลยทำให้คนดูทราบว่า CG นอกจากช่วยในเรื่องของการได้เห็นพลังความพิเศษอะไรต่างๆยังช่วยเรื่องความสมบูรณ์แบบของนักแสดงด้วยนี่ ละเอียดจริงๆค่ะแล้วก็บอกเลยว่าไม่ได้ละเอียดเฉพาะเรื่องของฉากต่างๆเท่านั้นละเอียดไปจนถึงแบบตัวนักแสดงเลยเนาะ
ก็คือจริงๆแล้วอ่ะมีความในใจกับนักแสดงทุกๆคนอยู่แล้วเพราะว่า
อ้าวอ้าว
ว่าไงครับ
เดี๋ยวก่อน
อ้าว
ไม่ผมก็
จะอยู่ฟังไหมนี่
ต้องเล่าแล้ว
คือความในใจที่นี้คือความประทับใจครับคือความประทับใจเพราะว่า
อ๋อ
ตั้งแต่เลือกตัวละครมาเลยเพราะว่าแบบ
ค่ะ
แล้วก็แบบดีใจมากๆที่ทุกคนรับเล่นกับละครเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
นี
เพราะว่าแบบคือทุกคนแบบตรงตัวหมดเลย
่ ค่ะตรง character
นะครับแล้วก็คือเด่นเนี่ยคือตัวสมิงเนี่ยที่คุณมองว่าเหมือนเขาแบบ เหมือนเป็นคิงคองที่อยู่ในถ้ำอ่ะคือเขาเป็นคนที่น่าสงสาร
กิงคอง
เคยเห็นมาว่า
ถ้ำ
เห็นฉากนางเอกว่าที่นางเอกเขาแบบเอาอาหารมาให้คิงคองแล้วนะคิงคองมัน
เอาอาหารมาให้คิงคอง
แล้วแบบคิงคองแบบเขาแบบโผล่มาได้แต่ตา
โผล่มาได้แต่ตา
เพราะว่า คือเขาเป็นคนน่าสงสารมากเลยใช่ครับ
เขาเป็นบุคลิกที่ดู เกรี้ยวกราดแต่ว่าน่าสงสารใน
ใช่ใช่ครับคือเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็มองอย่างนั้นมาตลอด
หน้าเขาจริงจังด้วยนะ ที่เขา
ไหนลองทำหน้าแบบนั้นดูสิคะเกรี้ยวกราดแต่ดูน่าสงสารในทีมคือหน้าเด่นคุณลอยมาเลยสำหรับตัวละครสมิง
ใช่ใช่ครับแล้วก็ต้องแบบ body เนี่ยแหละต้องบ้าพลังอย่างเงี้ยแบบต้อง
มันจะมีใครนอกจากเด่นคุณ
คือแบบก็แล้วแบบชุดก็จะให้ใส่แต่ว่าแขนกุดตลอด
เพราะ
ว่าต้องโชว์ body ไม่ได้คือแบบมันต้องใหญ่มันต้องบับสมิงมันต้องบับอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบ
ใส่ไม่ได้
คือ body มาก็ข่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับประมาณนี้
เอ อเอาไม่กลัวก็เจอแขนเข้าไปหน่อยเอ้ยแต่มีคนบอกว่าตอนเนี้ยเด่นคุณเหมือนผอมลงไหม
แล้วแต่เรื่องครับตอนนั้นก็จะบักในช่วง
อ๋อนี่ไง ได้เห็นอีกหนึ่งการทำงานของนักแสดงด้วยหลายคนบอกว่าอ้าวตอนนี้เด่นคุณดูแบบดูลีนขึ้นแต่ว่าตอนนั้นก็คือแบบฟูในละครก็คือจะฟู
ใช่ครับ
ตาม character เนาะ
ใช่แล้วก็แบบอย่างน้องบูมพี่ป๊อปอย่างเงี้ยก็คือแบบบูมเนี่ยโอเคอาจจะมียากในบางส่วนในส่วนของลำตัดหรืออะไรก็จริงแต่ว่าน้องก็ผ่านมาได้
อืม น้องก็ผ่านมาได้
นะครับ แล้วก็ อยากจับเขาบูจริงๆด้วยเพราะว่าเขาอยู่ในกลุ่มคนบูมาตลอดแต่เขาไม่เคยแบบได้บูจริงจัง
เขาก็จะมีแปลงกายบ้างอะไรอย่างนี้
ขนาดนั้นเลย ใช่แต่ว่า
เอาคนละดวงก็จะแบบว่าอายุข้างๆเพื่อนที่
ใช่
บ้าง
ใช่แล้วก็แบบ แล้วพอเป็นในวัยหนึ่งที่แบบผ่านไปอีก20 ปีอ่ะเขาก็เล่นเป็นแม่ได้ดีมาก
มันมีความเป็นแม่โอ้
ๆมากๆมากๆเพราะว่า
อีกอย่างหนึ่งที่เราจะได้เห็นเลยก็คือการพัฒนาของตัวละครเนาะ
เคยบอกน้องว่าคือมันจะมีฉากที่เขาแบบปกป้องลูกแบบสุดสุดตัวคือแบบยอมตายแทนได้แล้วบอกว่า
อ่า
ไม่ได้พูดกดดันนะฮะแต่ว่าบูมคือตัวแทนของแม่ทั่วโลกและทั่วประเทศนะ
เฮ้ย
คือแบบ
น้ำตาจะไหลแล้วนะ
จริงๆคือแบบ คือเอามาให้ได้อะต้องเอาลูกมากลับมาให้ได้
เห็นมาให้ได้
ใช่คือแบบแล้วเขาก็วิ่งแบบสุดชีวิตมากคือแบบวิ่งไปน้ำตาไหลไปอย่างเงี้ยคือแบบ
รองเท้าสบายดีไหมบูม
รองเท้าก็คือสังเกตดูถ้าไม่คอนก็คือรองเท้าขาด
หรือไม่ก็ขึ้นมาอยู่ตรงข้อเท้าอะค่ะ
คือขาดไป หลายรอบมากอะขาดเย็บแล้วขาดอีก นี่ที่ปก
อ่ะที่ตบมือก็คือ costume ค่ะ
งานนะครับผม
ที่
คือ
ตบมือคือ costume ที่เย็บรองเท้าให้บูมค่ะ
ที่แบบว่า ต้องขอบคุณมากคือทั้งพี่ทั้งผมทุกคนก็คือ
ทุกคนรักน้องๆรักนักแสดงทุกคนรักพี่ทีมงานทุกคนรักทุกๆคนที่อยู่ในนี้หมดเลยนะครับก็ขอฝากติดตามละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาที่พวกเราทุกคนทุ่มเท ทั้งดวงจิตดวงวิญญาณร่างกายทุกอย่างนะครับแล้วก็ทุกคนแสดงออกมาได้อย่างสมใจมากๆขอขอบพระคุณแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้จัดของเราหน่อยค่ะคุณกู๊ดนะคะอ่ะเด่นคุณค่ะ
ฝากด้วยเหรอ
ฝากสิผลงานของคุณ
ก็ฝากละครเรื่องเจ้าพระยาด้วยนะครับเป็นละครที่ น่าจะหาดูได้ยากมากในยุคสมัยนี้และผมกล้าพูดได้เลยว่าน่าจะเป็นบูที่โหดที่สุด โหดที่สุดเลยแล้วก็ยากที่สุดพวกเราเต็มที่กันมากที่สุดนักแสดงเต็มที่กันมากที่สุดฝากด้วยครับ
บูมค่ะ
ค่ะก็เป็นละครที่สามารถดูได้ทั้งครอบครัวนะคะเป็นละครที่ทุ่มเทกันจริงๆค่ะทุกๆหยาดเหงื่อนะคะของทุกๆคนทั้งทีมงานนักแสดงผู้จัดผู้กำกับนะคะคือบูมว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนเต็มที่และก็อยากให้มันออกมาเป็นที่รักที่ชื่นชอบนะคะของคนดูทั่วทั้งประเทศทั่วทั้งโลกนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับเลือดเจ้าพระยาค่ะ
ขอบคุณบูมค่ะป๊อปค่ะ
เริ่มมาสุดท้ายแล้วครับผมก็อย่างที่พวกเราพูดกันไปอย่างที่พี่แก้วพี่กู๊ดนักแสดงทุกคนพูดกันไปนะครับเราเหนื่อยกันมากจริงๆเราทุ่มเทกันมากจริงเรา เชื่อครับว่าทุกคนต้องชอบครับโอเคขอบคุณครับ
ทุกคนต้องชอบค่ะพี่ตาขา
ครับด้วยหัวใจครับก็ฝากด้วยหัวใจเช่นกัน
นี่ให้ใจค่ะให้ใจพี่ตั๊กขึ้นไปด้วยนะคะพี่จิ๊บค่ะ
ครับขอบคุณนะ มันมีคำกล่าวคำหนึ่งบอกว่าคนเราถ้าไม่ได้มีโอกาส จับมือกันแน่นๆแล้วก็เดินไปบนเส้นทางบางเส้นด้วยกันเราจะไม่รู้ซึ้งถึงตัวตนของอีกฝ่าย เรื่องนี้เราเดินทางจับมือกันมาหลายปีมากนะครับทำให้ มันเห็นซึ้งเห็นชัดเลยว่า อาหลองจูเนียร์เนี่ยเป็นผู้สร้างที่มีจิตวิญญาณรับผิดชอบต่อความสุขของคนดูจริงๆในทุกเสี้ยววินาทีที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่พี่แก้วพี่กู๊ดบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับพวกเราทุกคนผมก็อยากจะพูดเหมือนกันว่า พวกเราทุกคนรู้สึกไม่ต่างกันคือเป็นเกียรติมากๆที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับอาหลองจูเนียร์นะครับแล้วก็เชื่อว่าผลงานคงไม่ได้จะอยู่ในแค่ประเทศไทยหรอกครับคงจะต้องไปสู่ระดับทวีประดับโลกเดี๋ยวนี้ด้วยเทคโนโลยีต่างๆเพราะฉะนั้นก็ เป็นความสุขจริงๆแล้วก็อยากจะให้ เรตติ้งเนี่ยปังที่สุดส่งภาพส่งความสุขส่งความตั้งใจตรงนี้ออกไปสู่คนดูทุกคนที่ได้ชมทั่วโลกกับเลือดเจ้าพระยาในเวอร์ชันนี้นะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณพี่จิ๊บค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมผู้จัดผู้กำกับแล้วก็นักแสดงเลือดเจ้าพระยาค่ะโอ้ฟัง ทุกท่านพูดเรารู้สึกถึงความผูกพันเนาะความผูกพันความตั้งใจที่ทีมงานทุกคนมีให้ต่อกันไม่ว่าจะเป็นตัวผู้จัดเองนักแสดงนะคะผู้กำกับรวมไปถึงทีมงานด้วยทีมงานตบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ